มดดำเปิดใจเคลียร์ลีน่าจัง ไม่คิดเอามาฆ่า ไม่สามารถเอาใครมาเสี่ยงไม่ใช่เจ้าของรายการ มดดำคชาภาเปิดใจเคลียร์ลีน่าจัง ไม่คิดเอามาฆ่ากลางรายการ ไม่สามารถเอาใครมาเสี่ยงได้ เพราะตัวเองไม่ใช่เจ้าของ จากกรณีลีน่าจังออกมาไลฟ์สดร่ำไห้น้อยใจมดดำคชาภา โดยบอกว่ามดดำไม่ให้เกียรติ เอาไปประจาน จนไม่กล้าออกจากบ้าน พร้อมทั้งบอกตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าร้องไห้ไม่หยุด ก่อนจะไลฟ์ด้วยว่ามดดำโทรมาเคลียร์ใจกันแล้ว ดันมดดำคชาภาเปิดใจในรายการแฉถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เมื่อเช้าได้โทรไปขอโทษลีน่าจัง จริงๆถามพี่ลีน่าเป็นอะไร ทำไมคิดว่าหนูเอาพี่มาฆ่ากลางรายการ หนูไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่หมายถึงต้องหยุดนำเสนอ คือหยุดนำเสนอข่าวเรื่องนี้ นางบอกตัวเองนางเป็นโรคซึมเศร้า เห็นคลิปที่ตัดแชร์กันมา ว่าฉันจะหยุดนำเสนอข่าวของนาง นางบอกนางนอนไม่หลับ ไม่ได้มีความคิดอย่างนั้น คือเอาจริงๆ มันไม่จำเป็นจะต้องพูดอีกแล้ว และไม่คิดจะลากใครมาตบกลางรายการ พูดตรงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแล้ว พูดจากใจ จริงๆ ติดต่อนางไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่นางปิดมือถือ ก็แอบสงสารนาง นางเป็นโรคซึมเศร้า ไปอ่านเจอในคลิปปุ๊บก็เสียใจ มดดำนั้นยังบอกด้วยว่าฉันอธิบายให้นางฟังว่า ตัวเองไม่สามารถเอาใครมาเสี่ยง เพราะตัวเองไม่ใช่เจ้าของ ก็รับเงินเดือนค่าจ้างเหมือนพนักงานทั่วไป บางคนคิดว่ามดดำเป็นเจ้าของรายการ เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเหมือนคนในตึกนี้ทั่วไป แค่อยู่มานานเท่านั้นเอง มดดำคชาภากล่าวเปิดใจ